วิธีการสมัคร ลูกค้าใหม่สามารถสมัครใช้บริการได้ที่ 3BB Shop ทุกสาขา หรือสมัครผ่านเว็บ 3BB โดยการกรอกรายละเอียดและส่ง ticket ของพื้นที่ ซึ่งช่องทางนี้ลูกค้าจะต้องทำรายการด้วยตนเองจนถึงขั้นตอนการชำระเงินค่ะ ส่วนลูกค้าปัจจุบันสามารถทำเรื่องเปลี่ยนแพ็กเกจได้ผ่าน 3BB Member 3BB Shop ทุกสาขา หรือเว็บไซต์ 3BB กรณีที่ลูกค้าติดต่อผ่าน Voice of Customer พนักงานสามารถรับเรื่องสมัครใช้บริการ หรือเปลี่ยนแปลงบริการตาม process ปกติค่ะ กรณีลูกค้าปัจจุบันต้องการขอเปลี่ยนแพ็กเกจเป็น Gigatainment ผ่าน 3BB Shop พนักงานสามารถสร้างคำขอในระบบ BCS ได้เลยนะคะสำหรับการชำระเงินค่าบริการในวันสมัคร แพ็กเกจ Giga Fiber และ Giga SIM ลูกค้าสามารถชำระค่าบริการตามแพ็กเกจที่เลือกไว้ ส่วนแพ็กเกจ Gigatainment การสมัครและเปลี่ยนแปลงบริการ พนักงานสามารถดูรายละเอียดค่าบริการเดือนแรกและเดือนถัดไปตามตารางดังต่อไปนี้ค่ะ มาดูกันที่สัญญาค่ะ ตรงนี้เป็นการปรับเปลี่ยนแพ็กเกจสำหรับลูกค้าเดิมและลูกค้าปัจจุบัน จากหน้าสัญญานี้ก็จะได้เห็นช่องให้เลือกแพ็กเกจใหม่ เพิ่มเข้ามา 3 ช่อง ส่วนเรื่องสัญญามีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ลูกค้าใหม่จะได้รับสิทธิ์ฟรีค่าติดตั้ง 5,000 บาท ติดสัญญา 12 เดือน ซึ่งหากยกเลิกก่อนหมดสัญญา ลูกค้าจะต้องจ่ายส่วนต่างที่เหลือตามมูลค่าของสัญญาค่ะสำหรับลูกค้าปัจจุบันที่ใช้ไฟเบอร์อยู่แล้ว หากต้องการเปลี่ยนแพ็กเกจเป็น GigaPax สัญญาส่วนลดค่าติดตั้งเดิม จะถือว่าสิ้นสุดค่ะ ลูกค้าจะเริ่มต้นนับสัญญาใหม่ 12 เดือน หากยกเลิกก่อนหมดสัญญา ลูกค้าจะต้องเสียค่าแรกเข้าแพ็กเกจ 4,800 บาท คิดตามส่วนต่างที่เหลือตามมูลค่าของสัญญาค่ะ ส่วนลูกค้าที่ใช้ VDSL ถ้าต้องการเปลี่ยนแพ็กเกจเป็น GigaPax ลูกค้าจะได้สิทธิ์ฟรีค่าติดตั้ง 5,000 บาทเช่นกันนะคะ โดยสัญญาส่วนลดค่าติดตั้งเดิมจะถือว่าสิ้นสุด ลูกค้าจะเริ่มต้นนับสัญญาใหม่ 12 เดือน แต่หากยกเลิกก่อนหมดสัญญา 12 เดือน ลูกค้าก็จะต้องจ่ายส่วนต่างที่เหลือตามมูลค่าของสัญญา เนื่องจากต้องเดินสายไฟเบอร์ใหม่ จึงมีค่าบริการเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนรายละเอียดแพ็กเกจต่างๆใน GigaPax ทั้ง Gigatainment Giga Fiber และ Giga SIM สามารถรับชมได้ในตอนถัดไปเลยค่ะ เริ่มที่ HBO Go ค่ะ จะรับชมได้ทั้งแบบทีวีและวิดีโอ รูปแบบทีวี 6 ช่องรายการสด ได้แก่ HBO Cinemax HBO Family HBO Signature HBO Hits และ Red by HBO สำหรับรูปแบบวิดีโอ จะมีทั้งหนังและซีรีส์ดังจากฮอลลีวูดให้เลือกชมได้อย่างจุใจมากกว่า 3,000 ชั่วโมง โดยลูกค้าสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน HBO Go หรือ Chromecast ที่ฉายผ่านสมาร์ททีวี โดยลูกค้าสามารถรับชมพร้อมกันสูงสุดได้ 2 เครื่อง และยังสามารถดาวน์โหลดเพื่อรับชมแบบออฟไลน์ได้ และมาดูกันที่รายละเอียดของ Monomax กันค่ะ มีทั้งภาพยนตร์ ซีรีส์ และรายการถ่ายทอดสดต่างๆ ที่ลูกค้าสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน Monomax โดยลูกค้าจะสามารถรับชมพร้อมกันสูงสุดได้ 3 เครื่อง ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบร้องเพลง เราก็ยังมีOKE แอปพลิเคชันสำหรับการร้องเพลงคาราโอเกะเพลงไทย โดยสามารถใช้งานครั้งละ 1 เครื่องค่ะ ซึ่งทั้ง 3 แอปพลิเคชันนี้สามารถเปิดใช้งานผ่านแอป 3bb Member ได้ นอกจากนั้นลูกค้าจะได้รับสิทธิ์บริการเสริมอื่น ๆ คือ 3bb Wi-Fi 3bb Cloud Box ซึ่งเป็นพื้นที่เก็บไฟล์ออนไลน์ความจุ 20-40 จิกะไบต์อีกด้วยค่ะ ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะคะ แพ็กเกจที่ควรแนะนำให้กับลูกค้า คือแพ็กเกจ Gigatainment เพื่อให้ลูกค้าท่องโลกอินเทอร์เน็ต พร้อมกับดูหนังดูซีรีส์และร้องเพลง เรียกได้ว่าได้รับความบันเทิงอย่างจุใจกันเลยทีเดียวค่ะ